วันนี้ก็มันมีความรู้สึก ชื่นชมยินดีในการรับฟังพระวจนะ ในเช้าวันนี้ก็ ที่ผ่านอาจารย์ที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องวันเกิดวันตายพระเจ้ารู้ซึ่งวันนี้มันก็ตรงกับวันเกิดของผม มันก็เลยมีความรู้สึกพระเจ้า ก็รู้นะว่าเราอยากได้อะไรอยากเพิ่มพูนอะไรให้กับเรา ก็ ตอบสนองพระคำในคำสอนวันนี้ก็คือ การที่ผมได้รู้จักพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ส่งเรียกผมมา ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็แบบ ไม่รับรู้เรื่องราวของพระเจ้าเลยแบบ พยายามพี่สาวพยายามสอน พยายามเล้าโลมพยายามพูดคุยกับผมนานเป็น10 ปีผมก็ไม่เคยสนใจจนในที่สุด เราแบบเดินหน้าต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยขอการอธิษฐาน หลังจากการอธิษฐานผ่านทางโทรศัพท์มันมีความรู้สึกว่าเราได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าณตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหนักอยู่ในตัวเราพระเจ้าได้ปลดปล่อยออกมาทั้งหมด แล้วผมก็ได้มารับเชื่อแล้วก็ได้เข้ามาที่โบสถ์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ตรงที่ว่าเรามาโบสถ์ เราก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวหรือรู้ชีวิตการเดิน ในทางของพระเจ้าเนาะแล้วก็มันตรงกับช่วงคริสต์มาสผมพระเจ้าก็ได้ใช้ผมผ่านทางอาจารย์ถามผมว่าทำนู่นได้ไหมทำนี่ได้ไหม มีความรู้ไหมผมบอกผมไม่มีความรู้เลยแต่ผมก็จะทำให้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำไม่เคยแต่ต้องสัมผัสมาแต่พระเจ้าให้เราทำตรงนั้นได้ แล้วก็ มันก็เลยกลายเป็นว่า พอหลังจากงานคริสต์มาสปีแรกที่ผมเข้ามา ผมก็เลยแปลกใจตรงที่ว่าทำไม งานที่เราทำอยู่เป็น 20-30 ปีอยู่ตรงนั้นจู่ๆเราก็มีอันเป็นต้องวางมือตรงนั้นไปกลับมาอยู่บ้าน เราก็ แล้วเราจะ มีลู่ทางมีช่องทางอะไรเนาะที่มันมีรายได้มี ให้เรา อยู่รอดใน ไปวันๆ ก็ได้รับคำหนุนใจจากอาจารย์ว่า ไม่ต้องไปกังวล รับใช้พระเจ้าไปแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราเองอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆอย่างที่ได้คำหนุนใจจากอาจารย์มัน ครั้งแรกเราก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเรายังไงแล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไงโดยที่เราไม่ต้องทำงานแต่มันก็ มีหลายเคสหลาย เหตุผลที่พระเจ้าก็ให้เราเห็นว่า เราไม่ทำงานแต่เรารับใช้พระเจ้าไปเนี่ยเราก็อยู่ได้เนาะ โดยการผ่านการเลี้ยงดูจากพี่น้องบ้างผ่าน ทางคริสตจักรบ้างอะไรเงี้ยคือถึงแม้ไม่มากไม่มายแต่เราก็อยู่รอดมาได้จน 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ว่ายังไม่ได้ทำงาน แล้วก็มีหลายครั้งที่ผ่านการทดลองว่า ทำให้เรา ได้ออกจากโบสถ์หมายถึงว่าพอถึงเวลานมัสการทีไรมันก็โดนก่อกวนโดน ทดสอบความเข้มแข็งอะไรของเราแรกๆเราก็อดทนไม่ไหวเนาะคือพอได้ออกจากโบสถ์ปุ๊บเราก็ไม่ได้กลับมาโบสถ์อีกเลยแบบ เราก็เสียใจมากว่าทำไม มันเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วเราต้องโดนดึงออกไปตรงนี้ ก็การทดลอง หลายๆครั้งจนครั้งหลังนี่เราก็โดนต่อไปก็ยังไม่เลิกเราก็เข้มแข็งแล้วเราก็ต่อสู้จนเอาชนะการทดลองตรงนี้จนได้ จนไอการก่อกวนแบบนี้มันก็หายไปจากตัวเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พอเราได้ทำงานรับใช้พระเจ้าแล้วเราก็ได้รับพระพรได้อย่างมากมายแล้วก็ ถึงเคสล่าสุดเราก็มีแผนที่ว่า เราอาจจะย้ายที่อยู่นะอะไรนะอะไรเงี้ยแต่พระเจ้าก็ยังไม่ให้เราไปเพราะว่า งานตรงนี้มันก็ยัง การอยู่อะไรเงี้ยคืออันนี้เราไม่ได้ขวดตัวเองแต่หมายถึงว่าพระเจ้ายังต้องการใช้เราอยู่ ก็ เชื่อว่า พระเจ้ากำลังมีแผนการที่ดีสำหรับผมในสิ่งที่เราขาดหรือเรา ต้องการสิ่งไหนที่เพิ่มพูนเข้ามาก็ พระเจ้ากำลังอวยพรอยู่ ซึ่งพระวจนะวันนี้มันเข้าในตัวเรามากเลยอะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเอเมน